Giff News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมการุณชางประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยครับในรายการ Giff News ครับ
ค่ะ
คุณลัคนาครับพูดถึงผลไม้ในบ้านเรา
ค่ะ
ผลไม้เมืองไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
มีประโยชน์มากมายหลายชนิดเลยนะ
หลายอย่างบ้านเราผลไม้อร่อยนะ
ใช่
อร่อยที่สุดแล้วดิฉันไปเที่ยวรอบๆรอบๆบ้านเรามาหมดแล้วค่ะผลไม้เมืองไทยรสชาติดีที่สุด
อืม อืม ชอบอะไรบ้างฮะ
ทุเรียน
<laughs> เปลือกหรือเนื้อฮะ
เอาซะหนักเลยเปลือกสิ ใครเขาจะกินเนื้อเออ
<laughs> ใช่
ชอบเนื้อเออชอบหลายอย่างคุณผลไม้บ้านเรานี่รสชาติดีหารับประทานง่าย
<laughs> เนื้อ ครับ อืม ครับราคาไม่สูง
จริง
นี่ต่างประเทศนี่กล้วยลูกเดียวเนี่ย
ค่ะ
หลายสตังค์นะ กล้วยหอมเนี่ย
หายากด้วยแล้วก็รสชาติก็ไม่ถูกปากบ้านเรา
หายาก นะฮะ
อืม
อ่ะคราวนี้วันนี้เราจะพูด
จะพูดเรื่องผลไม้อะไร
เรื่องผลไม้อะไรดีครับ
อ้าว
เอ้า
ก็เห็นชงมาคิดว่าจะพูด
พูดเรื่องของมะพร้าว
มะพร้าวเออ
เป็นไงฮะเวลาขึ้นมะพร้าวนี่ถนัดไหมครับ
อุ้ยเมื่อก่อนตอนขึ้นแรกๆนี่ไม่ค่อยถนัด
ตอนหลัง
หลังๆก็ปาปาปาขึ้น
<laughs> ไม่ใช่ พูดถึงเรื่องของมะพร้าว
ตัวอะไรอ่ะ
ลิงนะฮะ
อ๋อเหรอโอเคเออน่ารักนะลิง
มะพร้าว ลิง
คิ้ว
เนี่ยฮะอย่าเติมคำกางเกงทีเดียวนะฮะมะพร้าวเนี่ยคุณลัคนา
เมื่อไหร่จะได้เข้าเรื่อง
มะพร้าวนั่นนะครับคุณผู้ชมครับคุณลัคนาครับต้องบอกว่าเป็นผลไม้ที่คนไทยเนี่ยคุ้นเคยมาก
ค่ะ คุณเคย
บางทีเราเจอมะพร้าวต้นสูงมากบางทีเจอมะพร้าวต้นเตี้ยๆ
ค่ะ มีด้วยเหรอ
เอามีสิ
ไม่ดิฉันเป็นคนเมืองไม่ค่อยเห็นมะพร้าวเห็นตอนเป็นลูกแล้วเอามาขาย
อ๋อคือตอนที่เขาตัดเรียบร้อยแล้ว
ตอนขึ้นเสร็จแล้ว
<laughs>
<laughs> คือเขามาวางขายเป็นลูกแล้วค่ะหารับประทานง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง
ครับ เขาเรียกเป็นอะไรนะทลายใช่ไหม
ทลายมันคือเยอะๆไหม
ทลายคือเยอะๆ
เอออันนี้คือลูก
แต่ถ้าเป็นอันเดียวคือเป็นลูก
เป็นลูกเออเขาขายกันลูกละ10 บาทอะไรอย่างนี้เองนะ
ไม่รู้ไหมครับคุณผู้ชมครับมะพร้าวนั่นนะครับเขามีประโยชน์ทั้งต้นเลยนะ
อืม
ใบนะฮะ
ค่ะ
ใบของเขาเนี่ยนะครับใบเขามาทำอะไรได้บ้างครับการนำใบมะพร้าวมานะครับทั้งอ่อนหรือทั้งแก่นะครับ
แก่หันไปทางอื่น
<laughs> ทั้งอ่อนหรือทั้งแก่จะหันไปทางไหนดีนะฮะสามารถพอหันไปเดี๋ยวคุณผู้ชมว่าอีกนะฮะสามารถนำมามุงหลังคาได้
เออ ใช่เคยเห็น
เคยเห็นไหมฮะ
เคยเห็นค่ะ
หลังคามุงจากไอ้ที่เรียกว่าจาก มันคือมะพร้าวใช่ไหมหรือใบจาก
อุ้ยถามยากอ่ะ
ยากอ่ะเป็นคำถามที่ยากนะฮะ <laughs> นะฮะแต่เป็นการมุงหลังคา
<laughs> ค่ะ
ด้วยใบมะพร้าวนั่นแหละเขาเรียกทางมะพร้าวนั่นนะครับหรือ
อืม ทางมะพร้าวคือไม้กวาดด้วยไหม
อ้าวทำเป็นเครื่องจักสานได้
ใช่ไหมเอออ๋อค่ะ
ไม้กวาดทางมะพร้าวแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ เออเขาบอกว่านำมาทำเป็นเชือกก็ได้นะเนี่ยนำเปลือกมะพร้าวไปแยกเอาเส้นใยไปทำเป็นเชือก เออแล้วก็ดิฉันเนี่ยเด็กๆแม่ส่งไปเรียนดนตรี
เคยเด็กใช่ไหมฮะ
เคยเด็กคือเกิดมาแล้วแก่เลย
ครับ อ่าฮะ
แม่ส่งไปเรียนดนตรีค่ะซออู้
ครับ ครับ
อ่าเกิดมาอู้ตลอดเลยนะคะโตมาอู้เชียซออู้เนี่ยเขาเรียกว่าตรงกะโหลกของเขาข้างล่างเนี่ยค่ะก็ใช้กะลามะพร้าวนะ
<laughs> เออทำได้หลายอย่าง
เออทำได้หลายอย่าง
ตอนเด็กๆเคยเล่นไหมฮะ
ไม่เล่นไม่เล่นฉันรู้คุณจะพูดอะไรดิฉันเลยวัยแล้วค่ะดิฉันโตมากับเกมกด
<laughs> ไม่ผมเคยเล่นเขาบอกกะลามะพร้าวในเวลาตัดครึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามารถเอามาเขาเรียกเดินได้ด้วยหรือบางคนนั้นนะครับเขาบอกวิธีการนวดแผนโบราณ
เดินเออเออ เออก็ใช้อันนี้เนาะ
อะเอากะลามะพร้าววางแล้วก็ขึ้นไปเหยียบเป็นการนวดฝ่าเท้า
อืม โอ้โหนี่คือยังไม่พูดถึงเรื่องรับประทานเลยนะเรื่องรับประทานเนี่ยยังมีประโยชน์อีกเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อหรือเรื่องน้ำนะ
ถูก บางคนคิดว่าเอ๊ะพูดถึงเรื่องนี้เนื้อทิ้งไปแล้วหรือยังยังนี่ยังเก็บอยู่
ยัง เก็บไว้นะกินตลอดเลยเขาบอกว่าเนื้อกับน้ำเนี่ยนะคะยอดของมะพร้าวเนี่ยเอามาทำอาหารได้
เก็บไว้เก็บไว้ ครับ อืม อืม
ผัดเผ็ดยอดมะพร้าวอ่อนใส่กุ้งดีมากดีงามใช่ค่ะ
โอ้โฮน่ากิน เฮ้ยน่ากินน้ำลายไหล
เนื้อก็อร่อยที่สำคัญเนี่ยน้ำค่ะเขาบอกว่าน้ำมะพร้าวนะคะมีประโยชน์มากเลย
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งเขาบอกว่า ป้องกันอัลไซเมอร์ได้
อื
เพราะว่าในน้ำมะพร้าวเนี่ยค่ะเขามีฮอร์โมนเอสโตรเจน
ม ครับ
ซึ่งป้องกันความจำเสื่อมในสตรีวัยทอง
อาดื่มบ้างหรือยังครับ
เออ ดื่มตลอดแล้วเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะคะว่า
อืม ครับ
เนื่องจากเขามีฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยค่ะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยจะผ่องใสขึ้นด้วย
ครับ เปล่งปลั่งเปล่งปลั่งอืม
ใช่เป็นแบบดูแลสุขภาพจากภายในออกมาภายนอกเลยนะแล้วเขาบอกว่าขับปัสสาวะคล้ายๆกับดีท็อกซ์ได้ด้วยเลยอ่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
เออ
น้ำมันมะพร้าวอีกเหมือนกันบางคนมาหมักผมมาทาตัว
ชอบมาก
เต็มไปหมดเลยนะครับที่สำคัญบางคนก็ทำวุ้นมะพร้าว
เออดีเนาะ อุ๊ยอร่อยดิฉันชอบมากที่สุด
ใช่ไหมครับโอ้โฮหลายอย่างกะทิก็มาจากมะพร้าว
ชอบแต่เรื่องของกิน เออ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะครับในแง่ของการขับสารพิษก็ดีครับหลายคนเนี่ยอาจจะไม่คาดคิดนะครับว่าการดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันอย่างที่คุณลัคนาบอกนะช่วยชะลออัลไซเมอร์ได้
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำคัญมากอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ค่ะ
สุดยอดเลยครับ แล้วก็มีงานวิจัยด้วยนะครับว่าฮอร์โมนเพศหญิงที่คุณลัคนาบอกนะครับก็ดื่มน้ำมะพร้าวก็ช่วยได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับวันนี้ครับเรานำข้อมูลดีๆครับนำมาฝากกันเช่นเคยครับผมการุณชังประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.